สมาชิกถามมามะม่วงมีลูกแบบนี้แต่มีใบอ่อนมาด้วยต้องทำอย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็มาทำวิดีโอนะครับที่จะเอามาตอบคำถามสมาชิกนะครับก็ผมรู้สึกว่า สมาชิกส่งภาพมาถามกันหลายบ้านมากนะครับที่เจอมะม่วงติดผลข้างหนึ่งนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งแทงยอดอ่อนมานะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับสำหรับเอ่อเขาเรียกว่า สภาพอากาศในปัจจุบันนะครับไม่ไม่รู้ว่าจะหนาวหรือจะร้อนก็ทำตัวไม่ถูกบางทีก็หนาวยาวมาเป็นสัปดาห์นะครับแล้วก็ร้อนแล้วก็ฝนตกนะครับในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีสามฤดูครบเลยทีนี้ ก็เลยมองว่าต้นไม้เองนะครับกับคนเนี่ยก็เหมือนกันนะครับที่ว่าพอเจอธรรมชาติ ทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกนะครับก็เลยเป็นที่มาว่า ตัวของต้นมะม่วงเองนะครับมันก็เลยแทนที่มันจะมีช่อทั้งหมดทั้งต้นใช่ไหมครับ มันก็เลยมีใบอ่อนมาด้วยเพราะว่า มันได้รับฝนตกอยู่อ่าหนึ่งวันที่ มีอยู่วันหนึ่งที่ฝนตกแรงๆนะครับก็คือทำให้ต้นมะม่วงเนี่ยได้รับไนโตรเจน ยอดที่ไม่ได้แทงดอกหรือยอดที่ ดูเหมือนว่ากำลังจะแทงดอกเนี่ยก็เลยแทงใบอ่อนออกมานะครับอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่ฝนมาเขาเรียกว่ากลั่นแกล้งต้นมะม่วงนะครับแทนที่ว่ามันจะติดผลไปตั้งแต่เดือนธันวาไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เลย จะมาบอกว่าถ้ามันเกิดแบบนี้ จะต้องทำอย่างไรนะครับก็ตอบสมาชิกทั้งหมดที่ถามมาทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็สมาชิกที่อาจจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับคือวันนี้เองผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า ในเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ถ้าเป็นปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปีนี้เองต้องบอกว่าสภาพอากาศมัน มันแปรปรวนนะครับแล้วก็มีฝนตกบ้างหนาวบ้างอะไรเงี้ยครับ ต้นมะม่วงเลยแทงดอกมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มี ยอดอ่อนก็เหมือนที่ผมพูดไปตอนแรกนะก็คือว่าพอฝนตกมานะครับต้นเองได้ไนโตรเจนพอได้ไนโตรเจนเสร็จต้นเนี่ยก็จะแทงยอดออกมาในกรณีที่ว่า มันไม่ได้แทง ดอกอยู่ใน ปลายยอดนั้นนะครับมันก็จะออกมาเป็นใบอ่อนแทนคราวนี้ สมาชิกถามว่าถ้ามันแตกใบอ่อนแบบนี้มาจำเป็นจะต้องตัดทิ้งไหมต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงเขาอ่าแล้วก็ ใส่ปุ๋ยบำรุงของเขาเนี่ยไปเรื่อยต้องบอกว่าต้นหนึ่งสมมุติว่าตอนนี้ที่ผมบอกไปว่าปุ๋ยที่ใส่ช่วงที่มะม่วงลูกเท่าอ่าเรียกว่านิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้ง อ่าเราเนี่ยก็จะใส่ปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับแต่ก็คือว่าสมาชิกก็กลัวว่า ยอดที่มันมีอยู่นะครับมันจะมีส่งผลต่อต้นมะม่วงต้องบอกว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับต้นมะม่วงนะครับก็ปล่อยให้มันเป็นฉับต่อไปในของปี ในฤดูกาลที่ เราจะตัดรุ่นนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้เองเนี่ยมันก็จะมีฉัตรขึ้นไป เพื่อที่จะเป็นช่อมะม่วงให้เราในปีที่เขาเรียกว่าฤดูกาลท้ายปีดีกว่า ก็ไม่ต้องห่วงว่าพอมันแทงยอดอ่อนมาแล้วเนี่ยจะจะต้องไปตัดทิ้งต้องบอกว่าไม่ต้องตัดทิ้งนะครับปล่อยเลยแล้วก็ปุ๋ยก็ยังใส่เป็นสูตรเดิมก็คือแปดยี่สี่สี่ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนปุ๋ยนะครับก็เหมือนเดิมพอเรา ห่อผลมะม่วงไปแล้วนะครับ สมาชิกก็กังวลว่า เมื่อเราห่อไปแล้วเวลาเราฉีดพ่นฮอร์โมนไปนะครับจะต้องฉีดตรงไหนก็ฉีดทั้งต้นเลยครับเพราะว่าต้นเนี่ยจะดึงธาตุอาหารธาตุรองธาตุเสริมที่เราฉีดไปก็คือแคลเซียมโบรอนเนี่ยเขาก็จะเอามาใช้ในเรื่องของการเสริมสร้างก็เรียกว่าสร้างเนื้อนะครับสร้างเนื้อสร้างผลแล้วก็สร้างสีให้กับมะม่วงยิ่งจะเป็นมะม่วงสีสันเนี่ยก็เขาเรียกว่ามันจะให้สีที่เรียกว่าสวยขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นเขาเรียกว่ามะม่วงทานดิบมันอาจจะไม่เห็นชัดแต่ถ้าเกิดมะม่วงทานสุกเนี่ยเวลาเรา เด็ด ไปรับประทานแล้วเนี่ยเนื้อข้างในเนี่ยมันก็จะเหลืองขึ้นมามากนะครับเพราะว่าโบรอนเองก็มีส่วนในเรื่องของการทำสีให้กับผลไม้ได้เหมือนกันนะครับก็เหมือนที่ผมเคยใช้กับฝรั่งที่ได้มีการบอกกันไปในเรื่องของการทำฝรั่งก็ไม่หนีกันครับในเรื่องของผลไม้ดังนั้น ที่สมาชิกถามมาวันนี้ผมก็ทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเพื่อที่จะมาตอบว่า เราก็ปล่อยให้เขาเนี่ยครับโตไปปกติเพราะว่า ถ้ายอดไหนมันไม่ออกนะครับก็ปล่อยมันสะสมอาหารไปในของปีนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวปลายปีเราก็เดี๋ยวมาเตรียมทำดอกกันไปนะครับเพราะว่าปีนี้เองต้องบอกว่าแปรปรวนตั้งแต่ส่งท้ายปีมาแล้วก็ขึ้นปีใหม่มาเนี่ยก็เจอฝนอีกก็เลยมะม่วงเนี่ยมันก็เลยทำตัวไม่ถูกนะครับปีนี้ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างก็แล้วแต่ สวนที่ดูแลนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ ทำตามผมมาเรื่อยๆตามที่ลงวิดีโอในแต่ละช่วงของมะม่วงมานะครับก็ มีหลายท่านที่ส่งรูปกันมาแล้วว่าตอนนี้มะม่วงติดผลดกนะครับแล้วก็ จะต้องไปคัดลูกยังไงก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะคัดเองนะครับไม่ต้องกังวลนะวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะนอกประเด็นมากเกินไป ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ